ครับก็สวัสดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปตัวนี้นะครับเราจะพูดถึง เรื่องแรกก่อนนั่นก็คือเรื่องของศาสนานั่นเองนะครับข้อสอบที่ใช้ในการสอบเตรียมทหารเนี่ยเราดูจากคลิปแรกๆไปแล้วเรารู้ว่ามีด้วยกันกี่เรื่องครับ5เรื่องประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้าง1เรื่องศาสนาเก่งมากครับ2ล่ะ หน้าที่พลเมือง3นะครับเศรษฐศาสตร์4ประวัติศาสตร์แล้วก็5ภูมิศาสตร์มีด้วยกัน5เรื่องนะครับในบรรดา5เรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่มีการหยิบออกข้อสอบมากที่สุด เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นคลิปตัวนี้จะเป็นการเก็งเลยนะครับว่าสำหรับในปีพุทธศักราช 2558 ก็คือปีหน้านี้นะครับ ข้อสอบในกลุ่มศาสนาที่น่าสนใจนั้นเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับข้อสอบหมวดศาสนา ประเด็นแรกก่อนนะครับ ข้อสอบหมวดศาสนา สำหรับการ สอบเตรียมทหาร เตรียมนะครับทหาร ในปี 2558 ประเด็นที่น่าสนใจมีอะไรบ้างจริงๆก็คือต้องบอกว่า มีเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูหนังสือด้วยตัวเองเนี่ยบางทีดูไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะจัดแต่ว่าเดี๋ยวลองดูสโคปแล้วกัน ข้อมูลตรงนี้มาจากการดูแนวข้อสอบย้อนหลังประมาณ10กว่าปีนะครับเอามาทำเป็นสถิติเราก็เป็นการประเมินเราก็จะได้สโคปเรื่องของการดูได้ง่ายขึ้นนะครับ มีอยู่ 4-5 ประเด็นที่ข้อสอบหยิบมาออกบ่อยที่สุดมาดูทีละเรื่องนะครับเรื่องที่ข้อสอบหยิบมาออกบ่อยที่สุดเรื่องที่1เรื่องที่1เรื่องนี้คุณครูต้นให้ เกือบ 70-80% ของการออกข้อสอบเลยนะครับจะมีการหยิบเรื่องนี้มาออกเยอะมากนะครับนั่นก็คือเรื่องของหลักธรรมนั่นเอง เรื่องของหลักธรรม ซึ่งหลักธรรมที่นำมาออกข้อสอบนั้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4กลุ่มใหญ่ๆที่จะเจอนะครับ1คือหลักธรรมของศาสนาพุทธ 2หลักธรรมของศาสนาคริสต์2นะครับหลักธรรมของศาสนาคริสต์3หลักธรรมของศาสนาอิสลาม และข้อที่4ข้อสุดท้ายคือหลักธรรมที่อยู่นอกเหนือจาก3ศาสนานี้ ข้อที่4นะครับเป็นหลักธรรมที่อยู่นอกเหนือจาก3ศาสนานี้ยกตัวอย่างเช่นอาจเป็นศาสนาซิกส์ อาจจะเป็นศาสนาหรือลัทธิก็ได้ลัทธิเต๋าขงจื้อ ลัทธิเต๋าหรือว่าขงจื้อเป็นต้น นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าข้อสอบนั้นมีการออกเรื่องของหลักธรรมเนี่ยครบทั้ง4กลุ่มเลยนะครับแต่มีประเด็นย่อยๆที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ก็คือว่า ถ้าเป็นหลักธรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับคริสต์ และอิสลามเนี่ยประเด็นนี้นะครับคริสต์และอิสลาม จะมีการพูดถึง ไม่มากหมวดนะ ก็จะเป็นพวกหลัก บัญญัติ10ประการนะครับ เช่นนะอันนี้เช่นก่อนนะฮะ เช่นเรื่องของบัญญัติ10ประการ บัญญัติ10ประการหรือ เป็นเรื่องของหลัก ปฏิบัติของศาสนาอิสลามนะครับเรื่องของหลักศรัทธาต่างๆและก็รวมถึง เกี่ยวกับเรื่องศีลนี่นะครับใช้ของคริสต์นะครับเรื่องศีลคำว่าศีลเนี่ยฮะ คำว่าศีล เช่นศีลจุ่มคืออะไรนะครับศีลมหาสนิท ศีลมหาสนิท แต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้คือพูดภาพให้เห็นก่อนว่าน่าสนใจเนี่ยมีกรอบอะไรบ้างเพราะฉะนั้นกรอบข้อที่1เลย เรื่องของหลักธรรมนะครับมีอยู่3-4เรื่องใหญ่ๆที่ต้องสนใจคือพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็ ลัทธินอกที่ว่าอยู่นอก3กลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซิกเสาหงจื้อเป็นต้น โดยนะครับอาจารย์ต้นพบว่า ในส่วนของพุทธศาสนานะครับมีการนำหลักธรรม มาออกเนี่ยบ่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นหลักธรรมเรื่องอิทธิบาท4นะครับเรื่องอิทธิบาท4หลักธรรมเรื่องมรรค8นะครับมรรค8เรื่องอริยสัจ4เป็นต้นนะฮะต้องบอกว่าเป็นต้นยังมีอีกหลายหลักธรรมทีเดียวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์เป็นประเด็นประเด็นกันไปแต่คือตรงนี้ข้อสอบออกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครก็ตามที่สามารถท่องหลักธรรมต่างๆของ3ศาสนาใหญ่แล้วก็ศาสนาหัวข้อที่4ได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้ได้ประโยชน์มากๆเลยแล้วเวลาข้อสอบถามนะก็จะถามอยู่3ประเด็นใหญ่ๆของข้อที่1ประเด็นที่1อันนี้ท้าเลยนะครับ1ถามความหมาย ข้อที่1จะถามความหมาย จะเจอเยอะนะครับเรื่องของการถามความหมาย อาจจะเป็นคำถามง่ายๆเลยเช่นถามว่าอิทธิบาท4หมายถึงอะไร หรือว่าอริยสัจ4หมายถึงอะไรเป็นต้น อันนี้คือถามไปข้างหน้าหรืออาจจะถามกลับมาข้างหลังก็มีนะ ยกตัวอย่างเช่นความจริงอันประเสริฐ4ประการเนี่ยตรงกับหลักธรรมข้อใด เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นการถามกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่1โอกาสเจอสูงมาก ถามความหมายตรงๆเลย ข้อที่2ครับในเรื่องหลักธรรมนะที่จะถามคำถาม2คือยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างมา แล้วถาม อาจจะเป็นการยกตัวอย่างว่าสมมตินะฮะ สมชายต้องการผูกมิตรกับสมหญิง หลักธรรมข้อใดที่ควรนำมาใช้ในกรณีเคสอย่างเนี้ย อะไรครับ เก่งมากสังคหวัตถุ4นะครับเนี่ยแบบนี้ฮะจะเป็นประเด็นที่2ที่เขาถาม ประเด็นที่3เขาจะถามเรื่องข้อใดไม่ใช่ ข้อใดไม่ใช่อย่างนี้นะฮะหรือว่าให้เลือก หรือว่าให้เลือก ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หลักธรรมของทศพิธ4ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หลักธรรมของสาราณียธรรม6เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะข้อสอบในกลุ่มหลักธรรมเนี่ยจะเจอบ่อยมากที่สุดในการถามมีข้อ1ข้อ2และข้อ3ข้อ1คือถามความหมายเลย จะเป็นการถามไปข้างหน้าหรือถามถอยหลังมาก็ได้ ข้อที่2คือเป็นการยกตัวอย่าง เช่นเมื่อกี้ที่อาจารย์ต้นยกให้นะสมชายผูกมิตรกับสมหญิงใช้หลักธรรมอะไร ข้อที่3คือข้อใดไม่ใช่ หรือให้เลือก เช่นข้อใดไม่ใช่หลักธรรมของ ไม่ใช่หลักธรรมย่อยของสาราณียธรรม6หรือว่าให้เลือกครับ อาจจะเป็นเรื่องของ ชายไทยนะครับ ชายไทยนั้นเนี่ยจะต้องบวชเรียนเนี่ยเมื่ออายุเท่าไหร่ก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ประเด็นนี้ คือกลุ่มคำถามที่จะได้เจอมากที่สุดในหมวดเรื่องของหลักธรรมดังนั้นถ้าใครก็ตามท่องเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆได้แม่นยำนะครับก็จะทำให้ตอบข้อสอบในประเด็นนี้ได้อย่างแน่นอน 100% เยี่ยมไหมฮะเก่งกันอย่างนี้เลยนะครับไปดูข้อที่2นะครับคือชุดที่2ที่เขาจะออกในกลุ่มนี้ คือเรื่องของ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ที่จะมีการออกข้อสอบในปีนี้นะครับ คือเรื่องของพุทธประวัติ เรื่องของพุทธประวัติ พุทธประวัติเนี่ยก็คือเป็นประวัติของพุทธศาสนาถูกไหมครับ เป็นประวัติของพุทธศาสนาตั้งแต่ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรง ประสูตินะครับจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าเรานั้นปรินิพพานเลย ตลอดช่วงการเผยแผ่อายุ80ปีของท่านเนี่ย80พรรษาของท่านเนี่ย มีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากก็มีการออกมาเป็นข้อสอบเช่นเดียวกันซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการถามเรื่องเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นการถามนะเหตุการณ์ เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นการฟังสตอรี่แล้วก็มีชาร์ตให้ดูมันจะง่ายนะครับมาดูอีกอันหนึ่งฮะทีนี้เรื่องพุทธประวัติใช่ไหมนี่พุทธประวัติแต่ว่ามันจะเจอประเด็นอย่างนี้คือข้อสอบอย่างที่อาจารย์ต้นบอกว่าเขาจะออกหนีออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะไปเจอคำถามเกี่ยวกับ เพื่อนศาสนิกเช่นศาสนาคริสต์ นะครับหรือว่าศาสนาอิสลาม อาจมีการถามที่ ขออนุญาตเขียนแบบง่ายๆนะครับไม่โกรธกันนะเช่นที่เกิด นะครับที่บรรลุธรรม นะครับที่มีการเผยแผ่ศาสนา ที่ตาย หรือว่าใครที่เกี่ยวข้อง หรือว่าเหตุการณ์สำคัญในแต่ละช่วงของชีวิตนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ มีสิทธิ์หลุดนะครับไปถามกลุ่มพวกนี้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะถามในประเด็นที่เรานึกไม่ถึง ถ้าคนส่วนใหญ่ไปดูพุทธมากใช่ไหมครับเขาก็ไปออกคริสต์หรืออิสลามได้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ที่อาจารย์ต้นตั้งไว้ให้เลยมีเกิดบรรลุเผยแผ่ตายที่ไหนใครเกี่ยวข้องเหตุการณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้เราเรียนด้วยนะแต่นี่คือเห็นภาพรวมก่อน เพราะฉะนั้นพุทธประวัตินะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วข้อสอบเนี่ยก็มีการถามอยู่เนืองๆนะครับก็เป็นประเด็นที่2ในส่วนของศาสนาที่ออกข้อสอบ อันที่3นะครับ ลองทายซิเป็นอะไร ทายถูกไหม อันที่3นะ คำกลอน มาถึงข้อที่3แล้วนะดีเก่งข้อสอบเลยนะปีนี้น่าสนใจมากเรื่องคำกลอนต่างๆคำกลอนสุภาษิตนะครับพุทธภาษิต ต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่าที่น่าสนใจ แล้วก็อยู่ในเนื้อหาการเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ยมีพุทธสุภาษิตอะไรบ้างอย่าไปคิดว่ามันเยอะโอ้จะจำได้จำได้หมดเหรอฮะ เราจำได้หมดแน่นอนอาจารย์ต้นขอยืนยันนะครับไม่ต้องไปกังวลเลยเราก็จะดูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง ข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำกรเนี่ยจะถามอยู่2กรณีใหญ่ๆ1นะฮะถามความหมายของมัน ถามเป็นความหมายเลยยกตัวอย่างเช่นสมมตินิพพานังปารมังสุขขังหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรครับ นิพพานังปารมังสุขขัง ก็หมายถึงนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งอย่างนี้ฮะถามง่ายๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็คือเป็นยังไงฟาวดิ้งเลยใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงครับตรงนั้นเดี๋ยวอาจารย์ต้นจะมีสูตรในการท่องจำวิธีการในการดูว่าแต่ละตัวนั้นมีทริคยังไงด้วยนะครับ นี่ฮะถามความหมายเลยข้อที่2ไม่ถามความหมายฮะแต่ว่ายกเหตุการณ์ขึ้นมา ยกเหตุการณ์ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยเขาจะถามว่ามันไปตรงกับคำกรอนใดหรือว่าสุภาษิตหรือพุทธภาษิตใดในพระพุทธศาสนา ถามแค่นี้ครับหลักๆจะเจอ2แบบนี้ ตรงไหมง่ายดีไหมนี่แหละฮะ แบบที่3แบบคำกรอนนะครับส่วนข้อที่4ครับมาข้อที่4นะ เป็นเรื่องของเกร็ดศาสนา ข้อที่4นะครับ